สวัสดีพี่ๆสวนชมน้องเฌอร์ลินทุกท่านนะครับ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมว่า เรื่องการตัดทดเนาะนะครับ นี่เลยนะครับว่าตำแหน่งการตัดทดนะครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้นะครับ ตัดทดนะครับ ช่วงหน้าฝนเลยนะครับ ช่วงฝนมาพอดีเลยนะครับ ไม้ ก็ฟื้นตัวเร็วนะครับพี่ๆก็ประมาณ 10 วัน นะครับ 8-9 วัน10 วันโดยประมาณนะครับผม ไม้เริ่มกินแล้วก็เริ่มแตก ตากิ่งออกมาให้เห็นแล้วนะครับนะพี่ๆจะสังเกตเห็นว่านะครับ จะมีตากิ่งนะครับ แตกออกมานะครับ ที่ เราตัดเนาะนะครับ ที่บอกว่าตัดด้านบนนะครับ กิ่งจะแตกซ้ายขวานะครับออกมานะครับตำแหน่งกิ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยตากิ่งนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่ไม้อยู่ที่บ้านนะครับ ยืดหรือยาวจนเกินไปนะครับ อยากให้ไม้เซ็ตพุ่มนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันนี้ทดมีดที่2นะครับ มีดแรกตรงนี้นะครับผม มีดที่2ตรงนี้นะครับ มีดแรกตัดออกมาก็แตกมา2ตากิ่งนะครับ เนี่ยจาก1แตก2นะครับ ตอนนี้ แตกออกมาก็จะเหลือไว้2หรือ3ตากิ่งนะครับทำให้ไม้เป็นพุ่มนะครับผม นี่เลยพี่ๆที่ มีไม้อยู่ที่บ้านนะครับ สามารถ เอาไปตัดไปแต่งเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยพี่ๆดู นี่เลย เดี๋ยวไม้ก็จะเซ็ตพุ่มเองนะครับผมแล้วก็การ ตัดช่วงหน้าฝนเกิดอาการเน่าไหม ส่วนมากนะครับที่ตัดไม่เน่าเลยนะครับ พี่ๆสามารถตัดได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่ จะ ตัดหรือจะทดกิ่งนะครับ ช่วงหน้าฝนสามารถทำได้เลยนะครับพี่ๆ นะครับ ก็สวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับ จะพามารับชมนะครับผมพี่ๆท่านใดที่อยากลอง ตัดทดดูนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะแตกตากิ่งออกมาแล้วนะครับ ไวเหมือนกันนะเร็วเหมือนกันนะไม้อะ นี่ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่านะเริ่มแตกตากิ่งมาแล้ว นี่เลยพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ ไม้เริ่มแทงตากิ่งออกมาแล้วนะครับ อีกสัก2 เดือนก็จะมีดอกให้รับชมนะครับ ถึงความสวยงาม ของไม้นะครับพี่ๆนี่ครับก็มาดูต้นนี้นะครับ ไม้ก็จะเกิดพุ่มนะครับ ที่สวยงามนะครับ พี่ๆท่านใดที่ ตัดทดมานะครับ ปล่อยไว้สักระยะหนึ่ง นะครับ นี่ ไม้ก็เดินกิ่ง ตามปกตินะครับ ไม่มีเน่าไม่มี ช้ำนะครับพี่ๆดอกก็สวยด้วยนะเป็นไม้ดอกซ้อนนะครับพี่ๆนี่นะครับดอกซ้อนตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าอะไรนะสโมกี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่เลย ไม้สีก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับพี่ๆตัดแต่งกันดูได้นะครับ ตามสไตล์คนรักชวนชมนะครับพี่ๆไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ในการทำไม้ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ